สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาพ่อเมืองของเราไม่ได้ไปไหนนะคะท่านก็ยังอยู่ในกรุงเทพค่ะก็ไปออกงานตามรับเชิญบ้างนะคะแล้วก็มีเวลาว่างท่านก็จะไปดูงานค่ะก็วันนี้แอดมินนำมาคุยเรื่องนึงค่ะเพื่อนในช่วงวันที่ 14 เมษายนนะคะช่วง 8 โมงเช้าเนี่ยพ่อเมืองของเราได้แวะไปที่โรงควบคุมคุณภาพน้ำสี่พระยาค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับพวกเราทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ตรงท่าเรือสี่พระยาเนาะตรงริเวอร์ซิตี้เมื่อเช้าก็มาจริงแล้วไม่ได้วิ่งอะไรมากเมื่อคืนมาตรวจงานดึกเลย ทั้งสีลมทั้งข้าวสารเนาะ ก็มาตรงนี้มาเดินมาวิ่งแถวตลาดน้อยก็ ตรงนี้เป็นสี่พระยานะนั้นฝั่งตรงข้ามก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะนี่ก็เป็นริเวอร์ซิตี้ถามว่าตรงนี้มีอะไรสำคัญ มันก็มีตรงสำคัญอันนึง ที่อาจจะตอบคำถามพวกเราได้หลายคนเหมือนกันเนาะ มันจะมีเขาเรียกเป็นโรงควบคุมน้ำสี่พระยาเนาะ อันนี้คือตัวที่ใช้บำบัดน้ำเสียนะ คือกรุงเทพมหานครมันจะมีโรงบำบัดน้ำเสียอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ 8-9 แห่งนะที่ใช้รวบรวมน้ำเสียมาแล้วก็บำบัดก่อนนั้นเวลาเราเอาน้ำที่เห็นน้ำไปรดน้ำต้นไม้ น้ำไปล้างถนนเนี่ยเราไม่ได้เอาน้ำประปาไปล้างนะ เราเอาน้ำที่บำบัดจากน้ำเสียเนี่ย มาไป
น้ำแน่นอนค่ะเพื่อนคะมันเป็นศูนย์กลางของการดำเนินชีวิตเลยนะคะน้ำเสียเนี่ยเป็นสภาพของเหลวที่ปนเปื้อนอยู่ในตามแหล่งน้ำค่ะเพื่อนแล้วก็มีแหล่งกำเนิดอยู่3แหล่งใหญ่ๆนะคะก็คือชุมชนภาคอุตสาหกรรมและก็ภาคเกษตรกรรมค่ะผลกระทบของน้ำเสียเนี่ยมันเป็นปัญหาต่อกระบวนการผลิตน้ำประปาที่เราใช้นะคะเพื่อนแล้วก็ส่งผลต่อระบบนิเวศค่ะแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะและที่สำคัญเลยค่ะเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของเราค่ะรวมถึงเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคด้วยนะคะกทมของเราเนี่ยมุ่งมั่นค่ะเพื่อนที่จะคืนสายน้ำที่สะอาดสดใสให้กับประชาชนนะคะแล้วก็กทมเนี่ยมีระบบการจัดการน้ำเสียอย่างไรค่ะเพื่อนเรามาดูกันง่ายๆเลยนะคะเอาอธิบายง่ายๆเลยมันจะเป็นขั้นตอนค่ะเพื่อนก็คือครั้งแรกเนี่ยจะเป็นบ่อดักน้ำเสียก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นบ่อพักน้ำเสียค่ะแล้วก็ไปสู่ท่อรวบรวมน้ำเสียนะคะหลังจากนั้นค่ะเข้าสู่สถานีสูบน้ำเสียย่อยนะคะหลังจากนั้นก็จะไปที่โรงควบคุมคุณภาพน้ำค่ะและน้ำเสียเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสียนะคะหลังจากนั้นค่ะน้ำที่ผ่านการบำบัดเนี่ยก็จะปล่อยลงสู่แหล่งสาธารณะค่ะเพื่อนอาจจะลง แหล่งสาธารณะที่ใช้นะคะแล้วก็รวมถึงแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะกทมของเราค่ะเพื่อนคะเขาบริการบำบัดน้ำเสียเนี่ยด้วยโรงงานควบคุมคุณภาพน้ำขนาดใหญ่ 27 โซนเลยนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ในกรุงเทพเลยค่ะแต่ว่ามี 8 แห่ง หลักๆนะคะเพื่อนที่ทำอยู่ก็คือมีที่ดินแดงค่ะที่หนองแขมนะคะแล้วก็ทุ่งครุค่ะช่องนนทรีนะคะจตุจักรแล้วก็บางซื่อนะคะแล้วก็รัตนโกสินทร์ค่ะเขตพระนครนะคะแล้วก็ที่นี่ค่ะที่พ่อเมืองของเรามาก็คือศรีพระยาค่ะก็นอกจากนี้ค่ะเพื่อนคะกทมเนี่ยเขายังมีโครงการอื่นๆอีกนะคะที่ว่าอยู่ระหว่างดำเนินการค่ะเช่นการนำร่องปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ ระบบบำบัดน้ำเสียค่ะในตลาดให้ทันสมัยนะคะ แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ ด้วยการบำบัด 2 ขั้นตอนนะคะ ที่เขาเรียกกันว่า on-site treatment ค่ะ ซึ่งคำนี้กันเพื่อน on-site treatment เนี่ยมันหมายถึงระบบบำบัดน้ำเสียที่มีการก่อสร้างหรือติดตั้ง เพื่อบำบัดน้ำเสียจากอาคารนะคะ เป็นอาคารเดี่ยวๆค่ะเพื่อน เช่นบ้านพักอาศัยนะคะ หรือว่าอาคารชุด หรือว่าโรงเรียน หรือว่าสถานที่ทำการต่างๆ เป็นต้นนะคะ แล้วก็ยังมีโครงการเร่งทบทวนแผนการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสีย 4 แห่งกันเพื่อน พร้อมระบบท่อรวมระบายน้ำค่ะ เพราะเมืองของเราเนี่ยคิดว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญนะคะเพื่อน เพราะน้ำที่ผ่านการบำบัดเนี่ยนะคะเพื่อนพ่อเมืองให้ความสำคัญมาก เพื่อนๆสังเกตไหมคะ ช่วงทุกวันเสาร์ของเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีโครงการ Big Cleaning ถูกไหมคะ น้ำที่ใช้ค่ะเพื่อนคะก็เป็นน้ำที่มาจากการบำบัดนี่แหละค่ะ ไม่ใช่น้ำประปานะคะ น้ำที่ใช้ในการรดต้นไม้หรือว่าล้างถนนต่างๆค่ะ ก็เป็นน้ำจากการบำบัดค่ะเพื่อนคะ แต่ก็มีคนที่เขาวิจารณ์นะคะ เขาบอกว่าทำไมพ่อถึงต้องใช้น้ำประปาในการทำ Big Cleaning นะคะ เพราะว่าสิ้นเปลือง แอดมินก็แปลกใจนะคะว่าทำไมเขาคิดได้อย่างนั้นนะคะ เพราะว่าน้ำที่พ่อใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการล้างถนนรดต้นไม้นะคะ ที่ใช้ในสาธารณะทั่วไปเนี่ยเขาใช้ น้ำที่มาจากการบำบัดค่ะ
ก็เรานะเพราะมีบางคนบ่นว่าเฮ้ยน้ำอะไรมันล้างถนนเปลืองน้ำประปาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่น้ำปลานะเอาน้ำที่บำบัดจากโรงบำบัดน้ำนี่แหละไปใช้นะครับแล้วพวกพี่ก็ทำงานทุกวันนะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยไปล้างถนนล้างต่างๆเป็นจุด เป็นน้ำที่กินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้เอาไปใช้ได้เดียว
แต่ ล้างได้ มันดูดีโอ นับต้นน้ำต้นไม้ได้ล้างถนนได้ มันเล่นสงกรานต์ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
<laughs> ห้ามนะ ไม่ได้แต่ห้ามนะอันตรายนะ
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้คือคลองผดุงกรุงเกษมนะที่ต่อมาจากหัวลำโพงนะแล้วก็ออกไปหน้าเจ้าพระยาฝั่งนู้นนะ
นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทราบไหมคะว่ากทมเนี่ยเคยมีญัตตินะคะที่จะเก็บค่าธรรมเนียมการบำบัดน้ำเสียกันเพื่อนตั้งแต่ปี 2547 นะคะฟังไม่ผิดนะคะ 2547 ค่ะ ผ่านมา 19 ปีค่ะเพื่อนคะแต่ไม่เคยมีการจัดเก็บค่ะ ตั้งแต่สมัยท่านสมัครสุนทรเวชแล้วค่ะ จนถึงตอนนี้ค่ะเพื่อนคะยุคพ่อของเราคือคุณพ่อท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะมินติดเรียกพ่อนะคะ เพราะว่าในโปรแกรมอื่นเราจะเรียกกันพ่อพ่อนะคะ ท่านเนี่ยมีนโยบายค่ะเพื่อนคะจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ ท่านเนี่ยจะนำร่องค่ะเพื่อนพวกโรงงานโรงแรมหรือว่า Mixed Use นะคะ Mixed Use ก็คือโครงการขนาดใหญ่ค่ะเพื่อน เขาจะนำร่องก่อนนะคะจะมีการจัดเก็บค่าธรรมเนียมนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้ค่ะเพื่อนก็ใช้น้ำเกิน 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยนะคะ ก็อัตราการเก็บที่แจ้งไว้นะคะ คิดไว้คือ 8 บาทต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ก็นอกจากนี้ค่ะเพื่อนคะการพิจารณาการเก็บค่าบำบัดน้ำเสียแล้วเนี่ยพ่อเมืองของเราเนี่ยยังจี้แผนงานเกี่ยวกับการก่อสร้างโรงบำบัดน้ำเสียแห่งใหม่ด้วยนะคะท่านย้ำค่ะว่าต้องใช้งานได้จริงเต็มประสิทธิภาพนะคะเพื่อให้คุ้มกับงบประมาณจริงๆค่ะก็ท่านทำทุกอย่างเพื่อคนกทมของเราค่ะเพื่อนคะก็เหล่านี้ค่ะก็เป็นนโยบายของพ่อเมืองของเรานะคะเกี่ยวกับโครงสร้างดีสิ่งแวดล้อมดีและก็สุขภาพดีนั่นเองค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนคะสวัสดีค่ะ
ระวังนิดนึงว่าอันนี้เราก็ดูทั้งข้าวสารทั้งสีลมนะสีลมก็โอเคมีบางจุดที่อาจจะแน่นเป็นล้านๆก็ให้ทางผอเขตลงไปดูส่วนข้าวสารนี่คนแน่นมากต้องระวังนะเมื่อคืนนี้ก็ได้ปรึกษากับท่านพลเอกอดิตแล้วก็ทางผู้กำกับสน.ชนะสงครามตลอดนะก็เข้าใจว่าคนแน่นมีคนเตือนเลยว่าโอ้โหจะระวังเหมือนที่เกาหลีก็ได้สั่งการห้ามคนเข้าประมาณสัก4 ทุ่มมั้ง แต่ว่าพอดึกๆก็ยังมีคนแวะเวียนมาเหมือนกับทั้งกรุงเทพมารวมอยู่ที่ข้าวสารเลยเมื่อคืนก็ต้องระวังกันนะครับแต่ว่าก็ฝากทางเจ้าที่ดูแลตลอดนะเรามีศูนย์บัญชาการอยู่ก็คิดว่าน่าจะก็ระวังครับผมว่ากระจายกันไปเที่ยวหลายๆที่ทั่วกรุงเทพนะถ้าเห็นคนแน่นก็เดินไปที่อื่นก่อนอย่าเข้าไปเบียดเมื่อวานผมก็ไปข้าวสารก็เบียดโอ้โหแน่นเหมือนกันเลยขนาดกลางวันนะ ก็ฝากระวังด้วยครับแต่ดูภาพรวมแล้วก็ยังดีนะ ส่วนเมื่อวานก็มีเหตุไฟไหม้ที่ชุมชนโรงปูนนะก็ต้องระวังนะเพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นไฟไหม้ตรงจุดที่เป็นบ้านที่คนไปต่างจังหวัดไปขอนแก่นไปงานเผาศพญาติไฟฟ้าลัดวงจรเลยไม่สามารถจะเข้าไปดับได้ก็เลยลามไป2 ไร่เลย30 หลังคาเรือนนะ200 กว่าคนเกือบ120 คนที่มีได้รับปัญหานั้นตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะอากาศร้อนแล้วก็แห้งแล้วก็คนจะไม่อยู่บ้านกันก็ระวังเรื่องไฟฟ้าลัดวงจรด้วยนะครับโอเคสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะ แล้วเดี๋ยววันนี้ไปพื้นที่ไหนจะถ่ายไลฟ์อีกทีนะครับ โอเคเราเที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขวันครอบครัวนะครับคิดถึงทุกคนนะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดี